นะคะลำดับถัดไปนะคะเราจะเข้าสู่ช่วงพิธีการนะคะซึ่งพิธีการของเรานั้นนะคะต้องขออนุญาตค่ะกราบเรียนเชิญนะคะคุณศักดิ์ศิษฏ์ เจนกุลประสูตรนะคะกล่าวต้อนรับนะคะผู้มีเกียรติทุกท่านผู้เข้าประกวดทุกท่านรวมถึงกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณศักดิ์ศิษฏ์อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เรียนเชิญท่านผอ.ตรงกลางเลยค่ะ
ครับก็ ตะกี้เราได้คุยกันบ้างแล้วนะครับว่าวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้มีอะไรนะครับเดี๋ยวขอไปกับคน
ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคก็คือเป้าหมายของการจัดงานในครั้งนี้นะครับต้องการให้ผู้สูงอายุ โรงเรียนผู้สูงอายุทั่วกรุงเทพปัจจุบันมีอยู่สิบสี่ที่ นะมีโรงเรียนผู้สูงอายุบางแคเปิดในต้นปีนี้ โรงเรียนผู้สูงอายุหนองแขมเนี่ยยกมือนิดนึงครับหนองแขมมากี่คน วันนี้มาร้องอยู่สี่ท่านนะครับ ใช่ไหมครับมีอยู่ห้าออกมาร้องห้าท่านนะครับโทษทีไหนยืนนิดนึงนะครับยืนนิดนึงนี่สวยงามนะครับพวกเราเนี่ยคือเครือข่าย โรงเรียนผู้สูงอายุในกรุงเทพมหานคร ซึ่งปัจจุบันมีอยู่สิบสี่ที่ นะบางแคก็เป็นหนึ่งในสิบสี่ที่ เราเนี่ยมีวัตถุประสงค์ต้องการให้ผู้สูงอายุมีพื้นที่ในการมาร่วมร้องเพลงมีความสุขกัน และโชคดีมากนะครับที่วันนี้เราได้เครือข่ายของครูจ๊ะเอ๋ ซึ่งท่านก็เป็นคุณครูที่ สอนเกี่ยวกับผู้สูงอายุนี่นะยืนมาตบมือนิดนึงนะครับใครที่อยากจะพัฒนาให้ตัวเองมี skill ก็คุณครูจ๊ะเอ๋ก็มีโรงเรียนสอนอยู่ตรงบางนาตรงข้ามไปกับบางนา ส่วนตัวเองก็จะต้องมาเรียนเหมือนกันนะครับเพราะว่าก็ต้องการพัฒนาเรื่องของการร้องเพลงและนี่ก็คือหนึ่งเวทีที่ทำให้โรงเรียนผู้สูงอายุแข็งแกร่งโชคดีมากครับที่ปีนี้เนี่ยมีคนนอกมาร่วมกันนะครับทำให้เกิดสิ่งดีๆอย่างนี้ปีหน้าก็อยากจะให้โรงเรียนผู้สูงอายุในเครือข่ายของกรุงเทพมหานครเนี่ยมาแข่งขันมากขึ้น วันนี้เรามีอยู่ประมาณสิบ สิบกว่าคนเองนะครับที่มาจากโรงเรียนผู้สูงอายุ ซึ่งก็ไม่ไม่แตกต่างกับคนที่มาทั่วๆไปก็เป็นผู้สูงอายุเหมือนกัน นะครับในโรงเรียนผู้สูงอายุบางแค โรงเรียนผู้สูงอายุบางแคยกมือหน่อยครับ บางแคยกมือหน่อยยกมือยกมือนี่โรงเรียนผู้สูงอายุบางแคนะครับ
เสียง
นี่นะครับก็คือสาเหตุในการจัดประกวดร้องเพลงในครั้งนี้เพราะเรามีชุมชนประมาณเกือบร้อยคนที่อยู่ในบางแคเนี่ยมาเป็นแรงขับเคลื่อนให้เกิดเหตุการณ์ดีๆอย่างนี้นะครับก็ปีหน้าวันที่สิบเดือนสิบช่วย
ปีหน้าวันที่สิบเดือนสิบนะคะก็จะมีการประกวดร้องเพลงแบบนี้อีกนะคะจำง่ายๆนะคะสิบเดือนสิบก็อย่าลืมลงทะเบียนกันได้นะคะถ้าจะลงก่อนล่วงหน้าหนึ่งปีก็ได้ค่ะ ลงทะเบียนได้วันนี้เลยนะคะปีหน้าอาจจะราคาขึ้น
ครับแล้วสวนจิตรลดา
เป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาท สโมสรโรตารี่สวนจิตรลดาเราก็ก็ช่วยร่วมสนับสนุนนะคะในการกิจกรรมดีๆนี้ที่เป็นทำเพื่อสังคมนะคะทำเพื่อเอ่อสังคมผู้สูงอายุเนาะที่มีผู้สูงอายุมากขึ้นให้ได้มีกิจกรรมร่วมกันให้ได้มีกิจกรรมออกมาใช้สมองพัฒนาสมองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องขอบพระคุณนะคะ
เดี๋ยวอีกนิดนึงนะพอดีมีคนเนี่ยที่อยากร้องเพลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่กล้าประกวด
อ่า
มาร้องช่วงเที่ยง ประมาณเกือบสิบคน เขาเรียกว่ากิตติมศักดิ์นะครับก็มีโรงเรียนผู้สูงอายุบางแคอยู่สองสามท่านนะครับที่ไม่อยากจะแข่งแต่อยากจะทำบุญ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพัน บาทได้หนึ่งเพลงนะครับการจัดงานในครั้งนี้รายได้หักค่าใช้จ่ายนะครับ เราก็จะมอบให้กับทั้งทั้งสองที่ก็คือทั้งวัดนิมมานรดีนะครับคือเราจะมีข้าวสารประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบกิโล
ค่ะ
แล้วก็ซอสพริกยี่ห้อมาบินนะครับและสิ่งของอื่นรวมเงิน นะเริ่มต้น ห้าพัน บาทแล้ววันที่ห้า เดือนธันวาคมนี้นะครูกนกจะนำทีมน้องๆไปร่วมร้องเพลงแล้วก็ทำบุญอีกอย่างน้อย ห้าพัน บาท
ค่ะ
ก็ใครที่อยากจะร่วมทำบุญก็เชิญสแกน คิว อาร์ Code โอนเงินไปที่มูลนิธิต้นชีวิตได้ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะ คุณศักดิ์ศิษฏ์ เจนกุลประสูตรนะคะ และทางสโมสรโรตารี่นะคะสวนจิตรลดาค่ะ ที่ได้ร่วมกันเนาะเป็นสปอนเซอร์หลักนะคะ ในการจัดงานนะคะ ที่เรียกได้ว่านอกจากจะเป็นงานนะคะ ที่ทำให้ผู้สูงอายุ คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาของเรานะคะ ได้โชว์ศักยภาพทางด้านการร้องเพลงนะคะ ได้มาพบปะสังสรรค์กันนะคะ เรายังได้ร่วมกันทำบุญอีกด้วยนะคะ และอย่างที่ท่านผอ.ได้เรียนแจ้งไปนะคะ เงินที่เราชำระเข้ามานั้นนะคะ ไม่ได้เสียเปล่าค่ะ เราได้ร่วมกันทำบุญที่เรียกได้ว่าเป็นบุญอย่างแท้จริงนะคะสำหรับปีนี้นะคะค่าสมัคร หนึ่งพัน บาทค่ะ แต่ว่าปีหน้าอาจจะมีการปรับเพิ่มเพราะอยากให้บุญของเราเป็นบุญที่ใหญ่ยิ่งขึ้นค่ะ ปีหน้านั้นนะคะอาจจะเป็นการปรับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนสนใจ คุณพี่คุณลุงคุณป้าท่านไหนนะคะ อยากจะประกวดต่อเลยนะคะ ปีหน้าลงทะเบียนข้ามปีได้เลยนะคะ เราจัดทุกวันที่ สิบ เดือน สิบ นะคะ อย่างแน่นอนนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ นอกจากเราจะมีนะคะในส่วนของท่านผอ.นะคะ มีทางสโมสรโรตารี่มีทางซิกโฮมสตูดิโอนะคะ ที่เป็นผู้จัดงานแล้วนะคะ วันนี้ได้ขึ้นมาพูดคุยกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านในช่วง แรกนะคะ ก่อนที่เข้าสู่พิธีการไปแล้วนะคะ เรายังมีคณะกรรมการอีกสามท่านค่ะ ในวันนี้นะคะ คณะกรรมการสามท่านของเราเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะคะ เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการเพลงนะคะ ในทุกๆประเภทบทเพลงเลย ไม่ว่าจะเป็นเพลงไทยสากล เพลงสากล เพลงลูกทุ่งนะคะ เรียกได้ว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่หยิบเพลงไหนขึ้นมานะ คณะกรรมการฟังออกแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าการตัดสินของเราจะไม่เป็นธรรมนะคะ วันนี้ค่ะขออนุญาตนะคะ แนะนำท่านคณะกรรมการของเราทั้งสามท่านค่ะ ท่านแรกนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์พีรพัฒนากฤษคิดค่ะ ท่านแรกของเรานะคะสวยใจดีนะคะแต่คะแนนนั้นนะคะว้าว นะคะอาจารย์บอกว่าไม่ใจดีเหมือนหน้าตานะนะคะท่านที่สองค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์จักรพัฒน์ภูมิดิษฐ์ค่ะอาจารย์อ๋องค่ะ และท่านที่สามนะคะขอเสียงปรบมือให้กับท่านดรเภสัชกรหญิงเมวดีเรียววิไลสุขค่ะ ทั้งสามท่านนะคะพร้อมปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งเครียดนะคะท่านคณะกรรมการของเรา skill หูทองคำแน่นอนนะคะคุณพ่อคุณแม่เอาเลยค่ะตอนนี้นะคะผู้เข้าแข่งขันของเราพร้อมแล้วพร้อมไหมคะ อุ้ยคุณพ่อคุณแม่เสียงแผ่วจังอะพ่อแม่ตื่นยังเอาใหม่นะจ๊ะพร้อมยังจ๊ะ อืมนี่สิต้องอย่างนี้นะคะ skill เสียงทองคำต้องแบบนี้เลยเราจะปรบมือเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนเราพี่เราน้องเรานะคะทุกคนเลยที่ก้าวขาขึ้นมาด้านบนเวทีนะคะท่านแรกของเรานะคะเปิดเวทีค่ะกับสีชมพูสวยสดงดงามขอเสียงปรบมือให้กับคุณมีนาช่างเจรจา จี วี ห้าสามเก้าค่ะ